ฝีมือเชฟเป้าอีกแล้วเด้อครับเด้อเฮ็ดหยังล่ะครับเชฟ
ก้อยดิบก็ก้อยสุกครับ
ก้อยหยังล่ะนี่
ก้อยหมูครับผม
อู
บ่ได้คนอ้ยู่
แดงจางวางเว้ย
คนคน ซี่ซี่ไม่ใช่หน้ากับโซ่
อีกแล้วบ่นี่
อืม
ไป
ง่วยนี่ขวดที่สามแล้วเด้นี่
ก้อยสามแล้วก้อยแรกครับ เจ้าภาพ
โอ้ พวกเพิ่นมีผู้ซอยกุ๊กปะเบิ่ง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 เฮ็ดอยู่ในห้าน
อืม
บ้านอันนี้ตัวนี้
โอ้ยกันหน้ากับหลานพุ่งคือกันตัว
บ่เพิ่นนี่มาแต่ไสอีกล่ะนี่แหม
ตกแก้ม
โอ้มาตุมาถ้าซิม
ตัวซิม เออ
โอ
บ่นี่มันจะเข้าบ่เข้าไม่ได้สิ
้ อืม <laughs> คือบ่เอาหม้องทางเกลือให้เพิ่นซิมว่ามึงก็บ่ฉลาดเด้เว้ย
เรื่องกิดีกิดีอยู่
เจ๊มากินตัวนี้มั้ง
เทเกลือลงไปหั่น
พอดีปะ
บ่
เอ้ย
ก็ยังขั้นผู้สางมาสั่ง
ฝีมือฝีมือ
ก็ผู้สางนะก็ผู้เศร้านะขั้นนะ
ซิมเบิ่งล่ะเอ้ย เชฟเพิ่นเฮ็ดเองเด้อครับนี่เด้อ
อืมสุดยอดครับ
บ่โอ้มันต้องเป๊กตัวนี้ลงนำตัวนี่
อืม
รถน้ำน้ำมันหน่อยหน่อยว่างหน่อย
ถึงแม่นเนี่ย เอ้ยตัวนี้ก็ลาบอ้าว
แย่แล้ว
ซิมเบิ่งที่จื้น
เออเออก็กินมาเนี่ย
อืม
ฝีมืออั่นเชฟเป้า
เออเกลือนี่มันนวดเร็ว
มา ตัวนี้ก็ลาบสุก
ป้าถ้าเบิ่งมืออื่น ป้าถ้าเบิ่งมืออื่นป้า
มันเลยอ่ะ
กินหลายจนลงพุงเว้ยกินแต่เนื้อ
นี่มือเนี่ยมือเศร้า
กินแต่เนื้อกินแต่ก้อยหลายจนลงพุงเว้ย
อ่ะมือกันย่ามมือเช้าตัวเสียย่ามไหนอ่ะ
เนี่ยมือแรง
โอ้มือกันย่ามมือแรง ป้าเน่าพอดีแล้วป้ามองมือย่ามมือแรง
นี่ ของของของขาดบ่ได้คือตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้
เออเฮ้ยตัวนี้บ่ขมไผว่าผักกะเดาขม บ่เชื่อดอก
บ่เสียกันลองให้ เอฟ ซี มากินมั้ง
บ่บ่ขมผักกะเดา
เอฟ ซี ทุกคนก็รักๆแล้วคิดถึงแน่เด้อ
นี่นี่ นี่ล่ะครับ เซฟ
บ่
เซฟมื้อนี้จักแซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บล่ะเพราะว่าตามันเยิ้มแล้วล่ะ
เอฟ ซี ทุกคนต้อง เข้าใจเด้อรักและคิดถึงแล้วกดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับเด้อ
เออ เออ อย่าอย่าเบิ่งอย่างเดียวได้บัดนี้
อืมอย่าเบิ่งอย่างเดียวค่ารักอ่ะค่ารักพ่อครัวคนนี้ให้กดไลค์กดแชร์
เออกดไลค์เข้ามาแล้วคอมเมนต์มา
อืมให้กดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาว่า
คอมเมนต์มาเบิ่งงาน
ว่าตัวไหนมันถูกตัวไหนมันบ่ถูกตัวไหนมันผิดมันหยังก็
เออ
กดมาพอได้
สิให้ถ่ายต่อไปเรื่อยๆ
พอได้ปรับปรุงใหม่นะครับนะ
อืม
อืม
แซ่บบ่ว่าซั่น
อืม ค่ารักอะหัวใจหลายนะครับ
อืมเชฟเพิ่นครับ แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวนี่ฝีมือสุดยอดครับผมซิมเบิ่งแล้วแซ่บ ฮ้วยถ้าแม่นจั่งหนึ่งว่าเปิดร้านได้เลยเด้เชฟ
ไปร้านเลย บ่บอกอยังนั่งครับ
เชฟเก่าครับ เพิ่นออกจากเชฟเพิ่นก็มาขายไม้กวาดก็นี่ล่ะเพิ่นเคยเป็นเชฟมาก่อน
ออกจาก
ที่แรกก็เป็นเชฟอยู่อั่นกรุงเทพ
เซฟ เซฟอยู่กรุงเทพแล้วออกจากที่แรกเซฟกรุงเทพแถวบางนานะครับผม
บัดนี้ อื มมันมันบ่อิสระแม่นบ่
แล้วก็ มันบ่อิสระแล้วเฮาไปไสมาไสมันยากก็เลยออกมา
เออ เพิ่นก็เลยออกมาอั่นค้าขาย
อืม ออกมาค้าขายมาอยู่บำรุงบำหยังอยู่บ้านละ
นี่
แล้วก็ออกมาขายไม่กวนมาหยังเนี่ยละ พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพอได้
เพราะว่าเพราะว่ามัน
อยู่กับพ่อกับแม่
มาขายของมันอิสระ
อืมขายของอิสระ
แต่ว่ากับข้าวก็คือเก่าฝีมือคือเก่าฝีมือคือเก่าบางทีพุ่น
คือเก่า ฝีมือคือเก่า
ฝีมือคือเก่า แต่มันสิ
เดี๋ยวอีกสองมือผมจะ
ของขาดบ่ได้คือตัวนี้
อีกสองมือสามมือเดี๋ยวผมจะเอา
สิเฮ็ดหยัง
กุ้งใหญ่แล้วก็เอามาย่างมาหยังให้กินนะครับเด้อกุ้งใหญ่
เออ เออสิเออท่าเบิ่งบ่เนาะท่าเบิ่งท่าเบิ่งเด้อเอฟซี
อืม แต่เบิ่งกุ้งใหญ่ผมจะเอากุ้งใหญ่มาย่างมาหยังให้กินกุ้งใหญ่กุ้งขาว
กุ้งแม่น้ำ
ขมยาวนะครับ
กุ้งแม่น้ำ
อืม กุ้งหยังเขากุ้งก้ามกรามบ่หรือว่ากุ้งกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งแบบที่เขา
ตักเมื่อได้น่ะกิน
เขาย่างบักสามตัวร้อยบ่
กินเมื่อเด้อ
ฮะ
กุ้งบักที่เขาย่างสามตัวร้อยบ่
จากที่บ่ฮู้แล้วบักกุ้ง
ไว้ที่ว่าเขาย่างเผาไหมกุ้งส่ำสองนิ้วสามนิ้ว
บักกุ้งใหญ่บัก บ่แล้วกุ้งอันบางเทื่อมันก็ซ้ำเห็นรถเฮาบางโตซ้ำเห็นรถเห็นหยังเฮา
บ่โอ้มันมีรุ่นใหญ่
ขมมันยาว
บ่
ประมาณสองคืบนี่ละ
อ่ะ ถ้ารอเบิ่งเด้อครับถ้ารอเบิ่งเชฟเพิ่นที่นาเพิ่นนี่ครับ
เดี๋ยวเสือมาย่างให้เบิ่งครับ
ตักแล้วครับ สิกินแล้วครับบัดนี้ มา
มันแล้วก็มาเปิดไฟมันเปิด
พร้อมสิลงมือเลยเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ มาครับเนียนพร้อมที่กินเลยนะครับเด้อกับข้าวกับน้ำครับมี
เออร้านเขา
ลาบหมูครับลาบสุก ต่อไปครับ ต่อไปเป็นกุ้งเนาะเอฟเซฟเนาะ